เมียฝรั่งที่อยู่ในต่างแดน เวลาอยากกินขนมจีนเฮ็ดจั่งใดเวลาอยากกินข้าวปุ้นเฮ็ดจั่งใดมีข้าวปุ้นขายบ่ มีแต่เส้นแห้งค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิมาโชว์เส้นขนมจีนหรือว่าเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นแห้งแบบนี้ค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้ฮู้หรือว่าคนที่ยังบ่ทันได้เคยเห็นเนาะ เมียฝรั่งที่อยู่ในต่างแดนส่วนมากจะได้กินขนมจีน เส้นขนมจีนเป็นเส้นขนมจีนแห้งแบบนี้ เวลาเฮาจะกิน เมนูใดแต่ละเมนูยำขนมจีน หรือว่าขนมจีนหรือว่าขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นเฮาก็ต้องมาต้มกินเองค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิเอาลงหม้อต้มค่ะเพื่อนๆเอามาให้เบิ่งเส้นขนมจีนแห้งค่ะ ถุงหนึ่งสิมีด้วยกันอยู่สี่ร้อยกรัมหรือว่าห้าร้อยกรัมแล้วแต่ชอบสิมีแบบ เส้นใหญ่กว่านี้แต่ว่ามื้อนี้แม่สมศรีเอาเส้นน้อยค่ะ สิเอาใส่หม้อแล้วก็สิต้มค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะอยากกินยามใด เส้นจะยาวก็จะหักจักหน่อยหักแล้วก็สิต้มใส่หม้อ มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายสิเฮ็ดกินน้อยๆผู้เดียว นู่นล่ะค่ะ เปิดไฟแล้วก็ต้ม ต้มบ่โดนเด้อพี่น้องค่ะพอเดือด ห้าถึงสิบนาทีก็ต้องเบิ่งเพราะว่าจะมีอยู่เส้นน้อยกับเส้นใหญ่คันต้มโดนก็สิเปื่อยก็สิเละค่ะเพื่อนๆค่ะเอามาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนเนาะพี่น้องค่ะอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอง เพราะว่า อยู่ในต่างแดนบ่มีหน้าปากซอยขายบ่มีอาหารตามสั่งหน้าปากซอยคือบ้านเฮาออกไปหน้าปากซอยสิได้กินทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าสรรหาอยู่นี่บ่แม่นยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า อันที่เหลือเฮาก็ต้องมาเก็บใส่ถุงไว้เฮาจะได้กินโดนๆเพราะว่า ถุงหนึ่งมีอยู่สี่ร้อยกรัมกินบ่เบิดในเที่ยเดียวเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าข้อยเฮ็ดกินผู้เดียวข้อยก็กินบ่เบิดในสี่ร้อยกรัมข้อยก็จะมาใส่ถุง อ่าซีลไว้ดีๆเพราะว่าเส้นจะแห้งเส้นจะกรอบเนาะจะเป็นเส้นแห้งๆคือจั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวล่ะค่ะพี่น้องคะเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ยังบ่ทันได้ต้มน่ะค่ะนั่นแหละค่ะเป็นแบบนั้นล่ะค่ะเพื่อนๆคะเพื่อคนที่ยังบ่ทันได้รู้เนาะว่าเป็นแบบใดสิมีอยู่สองขนาดเด้อค่ะเพื่อนๆคะสิมีเส้นใหญ่กับเส้นน้อยอันนี้จะเป็นเส้นน้อยหน่อยๆคือจั่งแบบ เส้นหมี่แต่ว่าจะใหญ่กว่าเส้นหมี่จักหน่อยแล้วสิมีอีกขนาดหนึ่งก็คือใหญ่กว่านี้แต่ว่าบ่เอาเด้อค่ะแบบนั้น แบบนั้นแม่สมศรีว่ามัน มันบ่ค่อยอ่าคล่องคอปานใดส่ำเส้นน้อยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนอยากเฮ็ดอิหยังอยากกินอิหยังก็ต้องเฮ็ดเองค่ะ เก็บใส่ถุงเรียบร้อยเพื่อ คราวต่อไปสิได้กินก็ เปิดออกมาเอาใส่หม้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่สมศรีสิยำขนมจีนก็สิใส่หอมกระเทียมสิพาเพื่อนๆไปเก็บใบสะระแหน่อยู่หลังบ้านค่ะ เพื่อนๆค่ะใบสะระแหน่มีอยู่น้อยนิดกระถางหลังบ้านก็พอได้กินค่ะ เพราะว่าอยากกินก็มาเก็บเอานี่แหละค่ะ ใบสะระแหน่เก็บเอาแต่ยอดมันอยู่หลังบ้านจั่งซี้แหละค่ะ ที่เขาเกิดมาเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้บำรุงรักษาอิหยังพี่น้องค่ะ เก็บเอาแต่ยอดมันค่ะ แม่สมศรีก็จะเอาไปล้างพอให้ได้กลิ่น เพราะว่าผักที่เราหาได้ก็มีส่ำนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ล่ะค่ะ ใบสะระแหน่ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายที่แม่สมศรีปลูกไว้เด้อค่ะ พี่น้องก็จะมาเด็ดเอาแบบนี้ เด็ดเอาจะเอาไปล้างแล้วก็เป็นผักแกล้มกินค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สดๆผักหลังบ้าน ได้มาแล้วค่ะ ใบสะระแหน่กับอ่าขึ้นฉ่าย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเมนูมื้อนี้จะออกมาเป็นแบบใด รอก่อนค่ะต้มอ่าขนมจีนไปค่ะ รอสักพักให้เขาเดือด ต้มสุกแล้วเอามาล้างน้ำเด้อพี่น้องค่ะ เทน้ำร้อนออก ล้างน้ำเย็น นี่แหละค่ะ ขนมจีนในต่างแดนพี่น้องค่ะ จนว่าสิได้กินหลายขั้นตอนเฮาสิยำขนมจีนค่ะมื้อนี้ มาลุ้นกันว่ายำแม่สมศรีออกมาสิเป็นหน้าตาจั่งใด เพราะว่าขนมจีนต้มบ่หลายสิยำใส่ปลาทูน่า พี่น้องคะยำขนมจีนใส่ทูน่าหอมกระเทียมพริกแห้ง น้ำปลาร้าขาดไม่ได้พริกอ่าพริกผง เอาทุกอย่างมาใส่กันบัดนี้ก็สิมาคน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 พี่น้องมาเบิ่งว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใดสิพอกินได้บ่พี่น้องคะพี่น้องแล้วแล้วพี่น้องคะยำขนมจีนของข่อย ใบสะระแหน่กับขึ้นฉ่ายที่ไปเก็บมาจากหลังบ้านพี่น้องคะพอกินได้อยู่พี่น้องคะพอกินได้อยู่ยำขนมจีนใส่ทูน่าเมนูเร่งด่วน นี่แหละค่ะง่ายๆ ขนมจีนที่เป็นแบบเส้นขนมจีนแห้งที่เฮาเอามาต้มนี่แหละค่ะในต่างแดนเป็นแบบนี้มาเด้อค่ะพี่น้องคะบ่ได้กินให้เบิ่งแต่ว่ามาให้เบิ่งค่ะว่าเมนูเส้นขนมจีนแห้งที่เฮาต้มแล้วแม่สมศรีเอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นยำขนมจีนมาค่ะ จัดจานเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะพร้อมเสิร์ฟมากินนำกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนแม่สมศรีสีสันได้ปะค่ะพี่น้องคะนี่ละค่ะยำขนมจีนในต่างแดนมาค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องคะขอบคุณค่ะ ขออนุญาต ขอตัวไปกินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ